สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่เรามาลุ้นผลรางวัลกันในช่วง วันปีใหม่นี้ อันนี้ก็คือใบเสร็จที่เราจะมาจับฉลากกันในวันนี้นะคะ ของรางวัลของเราก็คือ ทีมงานขอรางวัลหน่อยค่ะ ของรางวัลของทางเราก็คือกล้วย ไม่ใช่นะโอ้เดี๋ยวขอไปจัดการทีมงานก่อนเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย มาต่อถึงเรื่องของรางวัลนะ ของรางวัลของเราวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ gift voucher จากทางร้าน มูลค่า100 บาทเอาไว้ช้อปปิ้งสินค้าภายในร้าน ก็ลูกค้าเลือกได้ตามสบายเลย จะเพิ่มเงินจากนี้ก็ได้หรือว่า จะซื้อน้อยจาก100ก็ได้แล้วแต่เนาะ ทีนี้เรามาเริ่มจับฉลากกันเลยแล้วกันเนาะ ผู้โชคดีจะมีแค่เพียงหนึ่งคนเท่านั้น ก็ไม่รู้ว่าใครจะได้เหมือนกัน เรามาลองดูแล้วกันเนาะว่า ลูกค้าท่านไหนจะเป็น คนที่โชคดี เอาละ กล้องจับหน่อย ผู้โชคดีของเราคือ คุณกฤษดาพร สุวรรณทรัพย์สิริ บริษัทไทยบริดจสโตน จังหวัดสระบุรี ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้าน จะจัดส่ง voucher ใบนั้นกลับไปให้คุณกฤษดาพรเนาะ แล้วก็จะโทรแจ้งเป็นวันพรุ่งนี้ เงื่อนไขการรับรางวัลก็อยู่ด้านหลังบัตรเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนทางร้านเป็นอย่างดี ขอบคุณครับ โชคดีปีใหม่ค่ะ